นี่เรากำลังเตรียมตัวครับขึ้นยอดขึ้นยอดเตรียมตัวลุย วิศวกรตี อันนี้ไปเข้าสายงานครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นยอด 2,100 ที่ ภูสอยดาวครับสูงเป็นอันดับ 4 ของประเทศไทย ผู้ร่วมชีวิตวันนี้ 14 คนครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็ 500 บาทจะได้ใบประกาศ 2 ใบคือใบที่ลานสนแล้วก็ข้างบนครับ ทางเดินลงครับ นี่เราจะเป็นกลุ่มที่2ที่ไปขึ้นยอดกันครับกลุ่มที่2ของปีนี้
เรากำลังจะเดิน ไปที่ยอดสูงสุดของภูสอยดาว นี่สมาชิก เหนื่อยไหมเอ็ม เส้นทางที่เราจะไป จะรกนิดนึงนะครับ
ตอนนี้กำลัง ขึ้นแล้วครับ ทาง ชันมากประมาณ 60-90 องศาผมแนะนำให้มาลองดูครับ เอ้ย เอ้ย นี่ครับทาง ของตัวข้างหน้าครับ น้ำหนักมันจะเทไปข้างหน้าครับ นี่ครับ นี่ครับพี่ตีเราครับ ดักมาก
ชิวๆครับ นี่ผมรออยู่นะครับ ผมรีบขึ้นมากแต่ว่า ขึ้นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าติดคนข้างบนครับต้องรอให้เขาขึ้นไปก่อน ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆขึ้นครับ
เอ้ยชุบ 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 ฮะ ความ hard เป็นไงบ้าง
สุดยอดเลย ดูเพื่อนดูเพื่อน หน้าตาแต่ละคน
ผู้ร่วมชะตากรรมเราครับ
ลานสวนเราไปไหนตรงนู้นเหรอลานสวนเราอะ
นี่คือผู้ร่วมชะตากรรมเรา ตอนนี้ เราใช้เวลามาประมาณเราขึ้นมาตอน 9:10 อันนี้ 10:40 ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้ว ได้ประมาณครึ่งทางแล้วเห็นพี่บอก เหนื่อยใช้เล่นอยู่ ผมแนะนำว่าคนที่ จะขึ้นมาต้องสุขภาพดีนิดนึง ใช่ ควรออกกำลังกายมาอย่างน้อย สอง นิดนึงไม่งั้นเส้นเยอะ
8 ปีไม่ต้องมาแล้ว
เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรขึ้น
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาได้ ค่อนทางแล้วครับ 70% ทางข้างหน้าก็ชันประมาณ 80 องศาครับ เราจะไปกันต่อ ไป เมื่อกี้หม้อพี่เขาร่วงลงมาด้วย
เมื่อกี้มีหม้อเจ้าหน้าที่มาที่เขาให้ใส่หมวกเนี่ยเพราะว่าการหม้อกาแฟร่วง ไม่ได้กันดินอะไรหรอกครับ เริ่มมีหมอกมาแล้วครับคุณผู้ชม
หมอกเริ่มคลืบคลานมาหาเราแล้วครับ ตอนนี้อากาศปิดครับ แต่เราก็ใกล้จะถึงยอดแล้วนะครับ อีกนิดนึงครับ
นี่ดูทางครับคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ยังหอบอ่ะ
สู้ๆครับน้อง ไม่มาไม่รู้หรอกครับ
ต่อครับ นี่เราอยู่ที่ number 10 แล้ว ดู number 10 ความยากก็อยู่ที่ประมาณสัก กี่องศาพี่ประมาณ
80ครับ
80 องศา
ขาดอีก10เดียว90 ก็
อีก 10
ตั้งฉากเลย
80 องศาครับ เราก็ค่อยๆขึ้นไปแล้วกัน ไม่ต้องรีบไม่ได้แข่งฟอร์มูล่าวัน นั่นไง แผดเลยครับว่ารองเท้าเป็นสิ่งสำคัญมากจริงๆผมไม่อยากจะบอกเลยว่าผมโฆษณารองเท้าอีก ผมใช้คีนครับคีน ขอบคุณด้วยสนับสนุนมานานแล้วตอนนี้เขาก็ไม่ให้แล้วบริษัทเจ๊ง ยังไม่เจ๊งพูดเล่น ดูครับโอ้โหแกงนี้มีหมวกแดงกับหมวกเหลืองครับมี2กลุ่ม ไผ่นี้ต้องระวังนะครับเป็นไผ่ที่ขึ้นที่ ความสูง เท่าไหร่นะพี่ 1,500 มีจริงๆมีเฉพาะเมืองจีนแล้วก็มีที่เดียวในประเทศไทยครับที่ภูสอยดาว ไผ่อะไรนะไผ่กงจักร มันจะมีหนาม เนี่ยมันจะมีหนามอยู่ระวังนะครับพยายามจับตรงกลาง โดนแล้วครับมีคนโดนไปนิดนึง ฟึบ ได้แล้ว ตอนนี้ ก็ระหว่างที่
เจ้าหน้าที่กำลังทำทาง
เจ้าหน้าที่กำลังต่อเชือกให้เราอยู่พอดีเราเป็นกลุ่มแรกๆครับที่มาก็เลยต้องนิดนึงต้องเคลียร์ทางต้องใหม่หมดเลย เพราะว่าที่นี่เขาเปิดให้ขึ้นเฉพาะหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยมันจะลื่นมากนี่เราก็มีฟาร์มเฮาส์ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยฟาร์มเฮาส์อะไรตอนนี้อะไรกินได้กินไปก่อน
พอประมาณ
เดี๋ยวข้างล่างค่อยหาอะไรอร่อยๆกิน เหยียบบนเท้าเลย
ครับผม
บนตีนเลยพี่
ได้เลย
บ้ามันจะเจ็บหรือเปล่า
ไม่เป็นไรนี่เหยียบซับแล้วก็
แรงๆเลยพี่
ได้เลย
<coughs> ผมเกรงใจผมล้อเล่นอย่างนั้น เอ้ยจ้ะ มีดอกไม้ด้วยที่นี่ อากาศที่นี่ก็ชุ่มชื้นทั้งปีครับ เพราะว่ามันสูงจากระดับทะเล 2,000 กว่า ตอน102 ครับ ประมาณ ถ้ามีอะไรก็ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ผมไม่รับผิดชอบ อันนี้ข้อมูลเจ้าหน้าที่นั้น โอ้ย ดูจีอันนี้เป็น safety นะครับเชือก แล้วก็ ถึงแม้ว่ามันจะ นั่นก็ต้องมี safety
เอาตีนไส้ใส่หางนี้
ตีนซ้ายนะครับใส่นี่ แล้วก็ดันตูดขึ้นมา
ดันคูณเล็กเจ็บ
เป็นปั๊มเนี่ย เอ้ย
โอ้ดึงไปเจ็บ
ปีเขาบอกให้จับเชือกปม เอ้ย เอ้ย โอ้ ทุลักทุเลนิดนึงครับ เรากำลังจะถึงแล้วครับคุณผู้ชม ข้างหน้าเรา เป็นจุดหมายแล้ว ถึงแล้ว
เย้
โอ้พิชิตภูสอยดาว
ไม่ใช่ได้ มาดิ
โอ้โหข้างหน้าเราวิวสวยมากเลยคุณผู้ชม นี่คือป้ายที่เรา
ตัวขึ้นแป้งแล้วเหรอ
ดันดนปีนมา4 ชั่วโมงเพื่อมาเจอป้ายนี้
ไม่ยอมมา
ยกไม่ได้สิ มีใบประกาศดิ 2,102 เมตร แต่ว่าอากาศปิดนิดนึงครับ คุณตีว่าไงครับ ช่วยให้เสียงภาษาไทยหน่อย ผมภาคภาษาไทยแล้วคุณภาคภาษาอังกฤษดีกว่าว่าตัวนี้คืออะไร เรามีนักพืชศาสตร์จากกรุงเทพมาด้วย <laughs> ใส่เกงบอลมันยังไม่ได้เห็น
ก็
แบบนี้เหรอ
ตอนนี้ก็ถึง
ถึง
ยอดภูสอยดาวแล้วนะครับ
อันนี้ลาวเหรอ
ที่ระดับความสูง
ฝั่งนู้นคือลาวเหรอฝั่งไหนคือลาว
2,102 เมตร
ฝั่งนี้ไทย
ไทยนี่ไทย
เราใช้เวลา
ไม่ที่นั่นไทยเราต้องนั่งฝั่งนี้
แล้วเรามาใช้ประเทศเขาทำให้ขออนุญาตเขายัง
ตอนนี้บ่ายโมง 15 นาที ที่ต้องเสียเวลาไปเพราะว่าเรา
อ๋อมันตัดจากภูไอ้สัมปนามใช่ป่ะ
ต้องรอ
แบ่งน้ำสั่ง
เจ้าหน้าที่เขาทำทางแล้วก็มาเทียบ เพราะทางอย่างที่เห็นแล้วครับ
ถ้าเราข้ามทางลูกมันจะเห็นลานสวนเลยนะ
ลำบาก
ตอนนี้คืออะไรครับนี่
อันนี้คือหลักกิโลครับนี่เป็นฝั่ง
กี่โลครับ
ประเทศลาวครับฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ประเทศไทย
เดี๋ยวเราพาไปดูกันก่อนพาไปดู
นี่ก็ไม่รู้ว่าใครแบกขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
เขาน่าจะแบกปูนมาหล่อหรือเปล่า อาจจะแบกเสาต้นมาไม่ใช่ลูกหาบ
แล้วก็นี่สมาชิกทั้งหมดครับ
โอ้โหเนี่ย
ที่มาในวันนี้
สุดยอดมากันโทษกี่คนนะ14
14ครับ
ผู้ร่วมชะตากรรม
ฝั่งเราก็ต้องทำเรื่องมาก่อน
ขึ้นฝั่งเขาไม่ได้ชัน
ขึ้นจากฝั่งเขาไม่ได้ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นพี่หัวหน้าครับ
ใช่
หัวหน้าอุทยานป่ะครับ
ใช่ถูกต้อง
เป๊ะเลยครับ
เพราะว่า เซตเราเนี่ยจะเป็นเซตที่โชคดีที่สุดถ้าเจอผมเพราะว่าปีหนึ่งหัวหน้าจะขึ้นครั้งหนึ่งมาเปิด
นี่ครับเป็นพิธีเปิดครับ
ผมเลิกเอาจริง
มีตัดริบบิ้นครับนี่เราเป็นกลุ่มแรกที่ได้มาตัดริบบิ้นกับหัวหน้าอุทยานครับ
อ่าฮะ
โอ้โห ปีหนึ่งมีครั้งเดียว นี่เดี๋ยวเราไปดูหัวหน้าบนกันครับ หัวหน้ามาวันนี้มันมี ทำขวัญหน้ากันด้วยไม่ใช่ <laughs> อันนี้ มีอะไรนะพี่บวงสรวง โอ้ยกำลังคอแห้งเลยมีทองหยอดไหม เนี่ยแหละ
อันนี้
มีโซดาไหมพี่โซดาน้ำ
โอ้มีแต่มองตาอันนี้เป็นมันกันเลย
โซดาน้ำมีไหมเนี่ย
ยัง
อ๋อวันนี้มีหัวหน้าเลี้ยงหงทองด้วย
กระทะตัวเองต้มน้ำกระทะน้ำอันนี้เอากาแฟนี่ไป
ตรงนี้ก็จะเป็น มีอะไรนะกุหลาบพันปีอยู่
พันปี
แต่ว่ามันอยู่ตรง
อ๋อตอนนี้ยังไม่ครบพันปีเลยยังไม่ออก
เดินไปอีกนิดนึง ยัง ไม่ออก แค่200 ปี
โอ้โชคดีมากวันนี้ขึ้นกับหัวหน้าได้เห็นการบวงสรวงด้วย มีลำไหมเนี่ย พี่ตี
เดี๋ยวมาหาจะแต่งหญิงลำแก้บน
มีลำไหม แก้บนหน่อย เรามาเราก็ต้องมีนิดนึงครับ
มันเพื่อให้คุ้มครองพวกเรานั่นแหละฮะคณะเจ้าหน้าที่และนักท่องเที่ยวที่มาได้เที่ยวชมภูสอยดาวของเรา
ปลอดภัย แล้วก็เป็นกลุ่มแรกๆเลยเนี่ย
ภัยจากอันตราย ครับผม
ถือว่าเป็น
ชุดที่
ถ้าอย่างเป็นทางการก็ชุดแรกอะไป
ชุดแรก
เพราะว่าหัวหน้าขึ้นมานับชุดแรก ไป ตามนั้น
ใช้สิทธิ์ ใช่ไหม
ถูกต้อง
เราต้องใช้สิทธิ์ของเราเลย
เพราะฉะนั้นชุดนี้ค่าขึ้นฟรี ไม่ใช่ ไอ้นี่ก็ตลกตลอด
เป็นเลยนะโอ้โห
แหมดูทางแล้วให้พี่เขาไปเถอะ นี่ครับ500คุ้มมากจริงๆมีหมูเห็ดเป็ดไก่กินด้วย <laughs> หงทองหงทอง เดี๋ยวเราไปดูทีมงานกินข้าวเลย กับข้าวนี้มีอะไรบ้างครับคุณตะ
วันนี้มี คั่วกลิ้งหมู
โอ้โห
แหนมผัดไข่
บ้า
หมูทอดสมุนไพร
บ้า
แล้วก็หมูทอดเฉยๆ
เชียงล่ะ
แล้วก็กุนเชียง เกี๊ยวหมา
คุณสั่งมาจากร้านไหนเนี่ย
เฮ้ยระวังที่ดิน
แล้วก็ บาร์บีคิวหมูกับไก่ แล้วก็ข้าวหอมมะลิชั้นดี
เดี๋ยวเราจะพาไปดูดอกกุหลาบพันปีกันพอดีมีพี่เจ้าหน้าที่พาไปครับตอนนี้ยังมีหมอกอยู่ครับพอดีกำลังทำพิธีกันอยู่ต้องรอนิดนึง
มันจะออกบานขาวอย่างนี้เลยนะน้อง
เฮ้ยอันนี้เป็นกุหลาบขาวพันปี
กุหลาบพันปี
นี่ครับ
นี่ต้นนี้
กุหลาบขาวพันปี
แต่ว่ามันเป็นตุ่มๆอยู่
เรา
อันนี้ เรามาดูกุหลาบพันปีนะครับ
เอาขี้เกียจปีนเราไปเก็บ
อันนี้เรา จะเห็นมันตุ่มๆนะครับ
พันปีมันจะบาน
คือตอน ช่วงนี้มันยังไม่บานครับมันจะบานช่วงเดือนอะไรนะพี่
ธันวาครับ
ธันวา ธันวามกรา
ใช่ครับ
ครับ อันนี้เป็นกุหลาบพันปีสีขาว สีขาวนะครับ ก็เต็มเลย ฝั่งนู้นก็มีครับ
ตากล้องระวังนะครับ
ระวังนะครับ
กล้องใจเย็นนะ
ไปไกลครับ
อันนี้ไม่ใช่กล้องผมเสียนะครับพอดีเป็นหมอก ขาววอกเชีย
หมอกเต็มเลยครับ
พอดีพี่ก็บอกว่า ถ้ารอบนี้ฟ้าไม่เปิดก็ไม่คิดค่าขึ้นครับ เราก็เลยรู้สึกว่ามันคงเปิดนะครับเพราะงั้นพี่คงไม่ได้ตังค์
ฮัลโหล ตอนนี้เราได้เดินลงมาจาก ยอดสูงสุดแล้วนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วครับ เราน่าจะเดินไปไม่ทัน จะให้ดูให้ชมฟ้าฟ้าสวยมาก